บทที่12ถูกฟ้าผ่าอีกครั้ง ก่อนเข้าพรรษาในปีถัดมา สมภารวัดป่ามะม่วงก็ถูกฟ้าผ่าอีกครั้ง กรรมที่เคยสาบานไว้กับโยมยายยังให้ผลไม่หมดนั่นเอง ฟ้าผ่าคราวนี้ ทำให้ท่านหูหนวกไม่สามารถจะได้ยินเสียงใดๆ ไม่ว่าจะดังแค่ไหน ก็หาได้ยินไม่ ญาติโยมตกลงกันว่าจะนำท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลในบางกอก เพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยกว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัด เมื่อทุกคนตกลงตามนี้แล้วจึงกราบเรียนท่านให้ทราบ โดยเขียนเป็นตัวหนังสือถวายให้อ่าน อาตมาไม่ไปหรอกโยม เรื่องของเวรของกรรมไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้ จริงอยู่ โรคบางอย่างหมอก็รักษาให้หายขาดได้แต่โรคที่อาตมาเป็นเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม คือเกิดจากเวรที่ทำกรรมที่ก่อ ไม่มีมดหมอที่ไหนจะรักษาได้ ต้องรอให้มันหายเอง ไม่เป็นไรหรอก อีก6 เดือนก็หาย ท่านอธิบายให้โยมฟัง ก็ยังดีที่ท่านพูดจาได้ตามปกติ เพียงแต่ประสาทหูรับเสียงไม่ได้เท่านั้น ช่วงที่หูใช้การไม่ได้ ท่านยังคงออกบิณฑบาตตามปกติ โดยสามเณรจ่อยทำหน้าที่พายเรือให้เช่นเคย เมื่อญาติโยมมาใส่บาตร พูดจาทักทายท่านก็เพียงแต่ยิ้มยิ้ม และหากจำเป็นจะต้องตอบเณรจ่อยก็จะทำหน้าที่ตอบแทน เดือนต่อมาท่านลื่นล้มในห้องน้ำ สติเตือนว่าให้ยกศีรษะไว้ หากไม่ทันระวังแขนผลก็คือแขนข้างขวาหัก และท่านก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าทำน้ำมนต์นวด เดือนเดียวก็หาย ท่านบอกเณรหลานชาย เป็นอันว่าเณรจ่อยก็ต้องออกบิณฑบาตแต่เพียงรูปเดียว แรกๆก็ได้ข้าวปลาอาหารพอแบ่งปันหลวงน้า ครั้นนานเข้าก็ตกที่นั่งลำบากเพราะว่าญาติโยมคงพากันคิดว่าทำบุญกับเณรนั้นได้อานิสงส์น้อยกว่าทำกับพระ จึงไม่ค่อยจะใส่บาตรกัน ด้วยเหตุนี้ ทั้งพระน้าชายและเณรหลานชายจึงซูบผอมจนผิดรูปผิดร่าง กระนั้นก็ไม่เคยปริปากบ่นให้ผู้ใดรู้ สมัยที่ท่านยังแขนขาดี เมื่อบิณฑบาตมาได้มาก ก็แบ่งปันให้พระลูกวัดได้ฉันกันอย่างอิ่มท้อง ครั้นพอท่านตกอยู่ในภาวะที่ช่วยตัวเองไม่ได้ กลับไม่มีพระเณรรูปใดยื่นมือเข้าช่วยเหลือ บุคคลเดียวที่ท่านรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจ และรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณก็คือโยมโถ ฐานะจะยากจน แต่แกก็มีภัตตาหารมาถวายตามมีตามเกิด บางวันก็เป็นข้าวหนึ่งขัน แกงหนึ่งถ้วย บางวันก็น้ำพริกผักต้ม และบางวันก็มีเพียงข้าวเปล่าๆซึ่งเณรจอยก็นำน้ำปลาใส่ถ้วยมาให้ท่านคลุกข้าวฉัน สมภารวัดป่ามะม่วง ท่านรู้ตระหนักถึงภาวะที่เรียกกันว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในยามนี้นี่เอง อย่างไรก็ตามการสอนวิปัสสนากรรมฐาน ยังคงดำเนินต่อไปตามปกติ สมภารท่านก็เป็นแบบอย่างของนักต่อสู้ผู้อดทนอดกลั้น ไม่ว่าทุกข์กายจะมารุมเร้าสักเพียงใด ก็มิอาจจะส่งผลกระทบไปยังใจได้ เพราะจิตของท่านนั้นตั้งมั่น มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ จึงยังคงสอนกรรมฐานให้แก่ญาติโยมที่มาขอเรียน การสอบอารมณ์ท่านก็พูดรวมๆ ใครเกิดสภาวะธรรมอย่างไร ก็รับคำแนะนำของท่านไปปรับปรุงแก้ไข ในกรณีที่สภาวะธรรมผิดแผกแตกต่างไปจากผู้อื่นจริงๆ บุคคลนั้นก็ใช้วิธีเขียนให้ท่านอ่าน และท่านก็แนะนำแก้ไขด้วยวาจา จึงกล่าวได้ว่า อาการอาพาธเจ็บป่วยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติสมณกิจของท่านแต่อย่างใด6 เดือนผ่านไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็หายจากโรคหูหนวก ท่านสามารถได้ยินเสียงต่างๆได้เช่นปกติ นางโถดีใจจนน้ำหูน้ำตาไหล วันนี้ นางทำแกงเลียงมาถวายท่าน แล้วก็มีลอดช่องน้ำกะทิเป็นของหวาน ของสองอย่างนี้นางปรุงมาสุดฝีมือ เพื่อฉลองในโอกาสที่สมภารหายอาพาธจากโรคหูหนวก ท่านสมภารรู้สึกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ช่วงที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นน่ะ นางโถเริ่มสัมภาษณ์ โลกมันเงียบเชียบเชียวละโยมเอ้ย แต่ก็ดีไปอย่างหนึ่งที่อาตมาไม่ต้องเสียงหนอเหมือนแต่ก่อน เพราะไม่ได้ยิน แล้วอย่างไหนดีกว่ากันล่ะจ๊ะ โลกเงียบกับโลกมีเสียงน่ะ สตรีวัยเดียวกับโยมมารดาของท่านยังคงอยากรู้ อย่างไหนดีนะหรือ ถ้าโยมเป็นอาตมา โยมคิดว่าอย่างไหนดีกว่ากันล่ะ ท่านย้อน อีฉันคิดว่าไม่ได้ยินดีกว่าจ้ะ เพราะว่าเราไม่ต้องกำหนดเสียงหนอ กิเลสทางหูมันก็ไม่เกิด จะได้บรรลุธรรมเร็วๆยังไงล่ะจ๊ะ นางโถตอบ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นสิโยม ไม่งั้นคนตาบอดหูหนวกก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะหมดแล้วนะสิ นี่แสดงว่าโยมยังไม่เข้าใจเรื่องของสภาวะธรรม วิธีทำให้กิเลสหมด ไม่ใช่เพราะกิเลสไม่มี เหมือนกับว่าเสียงไม่มีเพราะหูเราหนวก แต่ความจริง มีอยู่ว่า แม้หูจะได้ยินเสียง ตาเห็นรูป แต่เราก็สามารถรู้เท่าทัน เอาสติไปกำหนดมันให้ทัน พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางกิเลส แต่ก็ไม่ถูกกิเลสชักจูงไป เปรียบเสมือนหยดน้ำบนใบบัว หรือว่าเมล็ดงาบนปลายหอกฉะนั้น ท่านอธิบาย อีฉันก็พอจะเข้าใจจ้ะ หยดน้ำบนใบบัวย่อมไม่ทำให้บัวเปียก เมล็ดงาบนปลายหอกย่อมไม่ติดอยู่ได้ ก็เปรียบเสมือนผู้หมดกิเลสสามารถอยู่ท่ามกลางกิเลสได้ โดยไม่ถูกมันครอบงำ อย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ โยมเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะจ๊ะ อ้อ โยมแต้มมาพอดี เป็นอย่างไรบ้าง โยมปฏิบัติก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว ท่านทักนางแต้ม ไม่ก้าวหน้าเลยจ้ะท่านสมภาร ยิ่งปฏิบัติดูเหมือนยิ่งแย่ลงแย่ลง ไม่รู้เป็นอะไร นางแต้มตอบหลังจากที่กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้ว โยมไม่คิดไปเองนะ เอาละอาตมาจะสอบอารมณ์ให้ โยมโถอย่าเพิ่งกลับนะ ท่านสั่งนางโถ จ้า อีฉันขอนั่งฟังด้วยอีกสักคนหนึ่ง แล้วการสอบอารมณ์ก็เริ่มขึ้น ผลปรากฏออกมาว่านางแต้มปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเลยสักนิดหนึ่ง ดังที่นางออกตัวไว้ พระเจริญรู้สึกแปลกใจ จึงกำหนดเห็นหนอ เพื่อสอบหาสาเหตุ แล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ได้ทราบสาเหตุที่นางแต้มปฏิบัติไม่ก้าวหน้า เพราะกรรมที่เคยทำไว้กับสามี ที่กำนันเขียวล้มป่วยเพราะถูกนางแต้มใช้เท้าผลักอย่างแรงจนตกบันได แม้จะไม่ตายในทันทีแต่ว่าบาปกรรมนั้นก็ทำให้ผู้กระทำไม่สามารถก้าวหน้าในคุณงามความดีได้ ท่านจึงพูดตรงๆว่า อาตมารู้สาเหตุแล้ว อย่างนี้นี่เองที่โยมถึงได้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ต้องทำพิธีกรรมเสียก่อน โยมจะทำหรือเปล่าล่ะ อีฉันทำกรรมอะไรไว้หรือเจ้าคะท่านสมภาร ยังจะมาถามอีก ก็โยมเป็นต้นเหตุทำให้กำนันเขียวตายใช่ไหมล่ะ ไหนบอกมาสิว่าโยมไปทำอะไรแกเข้า อย่าโกหกนะ ไม่งั้นอาตมาไม่ช่วยนะ ท่านขู่ไกลๆ อีฉัน ถีบเขาตกบันไดจ้ะ เขาก็เริ่มป่วย มาตั้งแต่บัดนั้น ต่อมา3 เดือนก็ตายจ้ะ นี่อีฉันก็ตกนรกหรือเปล่าแล้วจ้าท่านสมภาร นางแต้มถามนึกถึงความผิดที่เคยทำไว้ นางถึงกับน้ำตาร่วง เรื่องตกนรกหรือไม่ตกนั้นนะอาตมาตอบไม่ได้ เพราะยังเป็นเรื่องไกลตัว เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนดีกว่า ถ้าโยมอยากจะปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้า ต้องขอขมากำนันเขียวเสียก่อน ไม่งั้นปฏิบัติอีก100 ปีก็ไปไม่ถึงไหน ท่านสมภารจะให้ขอขมาที่ไหนจ๊ะ ในเมื่อแกตายไปแล้ว ถามอย่างกังขา เอาเถอะอาตมาจัดการให้ก็แล้วกัน ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าโยมเจตนาขอขมาหรือเปล่า ถ้าไม่คิดหรือไม่ตั้งใจจะขอขมาลาโทษ อาตมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ คิดจ้ะอีฉันคิดอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ดีแล้วอาตมาจะจัดการให้ แต่ก็ต้องนิมนต์พระมา4 รูปรวมทั้งอาตมาด้วย โยมทำพิธีขอขมา โดยให้พระสงฆ์4 รูปร่วมกันเป็นสักขีพยาน ทำไมต้อง4 รูปด้วยล่ะ อีฉันอาย ขอให้ท่านสมภารรูปเดียวไม่ได้หรือ ไม่ลอกไม่ลอก ต้องให้ครบ4 สงฆ์รูปเดียวจะไปทำสังฆกรรมได้อย่างไร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงอธิบาย งั้นขอ5 รูปได้ไหมจ๊ะ อีฉันเห็นว่า4 รูปเนี่ยเหมือนกับทำงานศพ มันใจคอไม่ค่อยจะดีเลยจ้ะ นั่นแสดงว่าโยมยังไม่เข้าใจ ญาติโยมก็มักพากันคิดว่าพระสงฆ์สี่รูปทำสังฆกรรมจะต้องเป็นงานศพ อันที่จริงไม่ใช่เช่นนั้น งานศพจะมีมากกว่าสี่รูปก็ได้ เช่นเดียวกับงานมงคลจะมีพระสี่รูปก็ได้เหมือนกัน อีฉันไม่เข้าใจเจ้าค่ะ ท่านสมภารช่วยอธิบายหน่อยเถอะ นางโถอยากรู้ และทำสวดศพเขาใช้พระสี่รูปละจ๊ะ นางแต้มถาม เพราะโยมที่เป็นเจ้าภาพเขากลัวจะต้องเสียเงินมากนะสิ ถ้านิมนต์มากก็ต้องถวายมาก ก็เลยนิมนต์เพียงสี่รูป เพราะว่าครบองค์สงฆ์พอดี น้อยกว่านั้นไม่ครบองค์มากกว่านั้นก็เสียเงินมาก คนก็เลยพากันเข้าใจผิดว่าถ้าสี่รูปเป็นงานอวมงคล ส่วนว่างานมงคลต้อง9รูป เพราะเชื่อว่า9หมายถึงความก้าวหน้า อันที่จริงแล้วก็เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น งานมงคลจะนิมนต์พระสี่รูปก็ได้ เข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจจ้ะ นางโถกับนางแต้มตอบพร้อมกัน ถ้าเช่นนั้นอีฉันขอนิมนต์พระห้ารูปจะได้ไหมจ๊ะ ยังไงยังไงอีฉันก็ยังติดอยู่ที่ว่าสี่รูปนั้นสวดศพ นางแต้มต่อรอง ได้ แต่อีกหนึ่งรูปโยมต้องนิมนต์เอาเองนะ เพราะออกพรรษาอย่างนี้ วัดเรามีแค่สี่รูป ถ้าอย่างนั้นเอาสี่รูปก็ได้จ้ะ จะได้ไม่ยุ่งยาก ท่านจะได้ทำพิธีให้อีฉันเมื่อไหร่ละจ๊ะ นางถาม พรุ่งนี้เลยดีไหม โยมก็มาวัดแต่เช้า ฉันเช้าแล้วก็เริ่มทำพิธีกันเลย อัฐิของกำนันเขียวโยมยังเก็บไว้หรือเปล่า เก็บจ้ะ อีฉันใส่โกศไว้อย่างดีเลย งั้นก็เอามาด้วยนะ ให้โยมนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับเวลาเข้ากรรมฐานนั่นแหละ แล้วก็หาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายพระสี่ชุด ต้องปัจจัยด้วยหรือเปล่าละจ๊ะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่โยม อาตมาไม่ใช่พระรับจ้าง จะได้เรียกโน่นเรียกนี่ เพียงแต่จะช่วยให้โยมเท่านั้น แม่แต้มก็ใส่ของมาถวายท่านตามศรัทธาก็แล้วกัน เรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะถาม นางโถตำหนิไกลๆจ้ะ อีฉันขอโทษท่านสมภารด้วยก็แล้วกัน เป็นอันว่าพรุ่งนี้อีฉันจะมาแต่เช้า แม่โถมาด้วยนะ นางหาม ฉันต้องมาอยู่แล้วเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ดีนะ ที่ขอขมาลาโทษกันเสีย แม่แต้มจะได้ปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้า ปะมะเคราะห์ดีจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเป็นมนุษย์อีก มันทุกข์เหลือเกินนะท่านสมภาร นางพูดเชิงปรับทุกข์ อาตมาอธิษฐานจิตอยู่ทุกวันว่า ชาติหน้าขออย่าได้มาเกิดในโลกมนุษย์อีก มีเวรมีกรรมกับใครก็จะก้มหน้าก้มตารับกรรมใช้ไปให้เสียให้หมด จะไม่ขอเกิดอีกแล้ว พระเจริญปรับทุกข์บ้าง สาธุ ขอให้ท่านสมภารสมความปรารถนาเถิด นางโถยกมือขึ้นสาธุ จริงดังที่สมภารวัดป่ามะม่วงได้พูดไว้เมื่อขอขมาลาโทษสามีแล้ว จะทำให้นางแต้มปฏิบัติธรรมก้าวหน้า เพราะหลังจากที่นางแต้มได้ทำพิธีขออโหสิกรรมต่อกำนันเขียวแล้ว นางก็สามารถเข้าผลสมาบัติได้นานถึง12ชั่วโมง คือตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึง2ทุ่ม ญาติโยมคนอื่นๆเขาก็พากันกลับไปหมด รวมทั้งนางโถ ซึ่งก่อนกลับก็ได้ฝากฝังเพื่อนไว้กับแม่ชีก้อนทอง เพราะรู้ว่านางแต้มคงไม่กล้ากลับบ้านในเวลามืดๆค่ำๆ เพราะไหนจะกลัวงูเขียวเขี้ยวขอ ไหนจะกลัวพวกมิจฉาชีพที่คอยดักผู้คน ได้ทรัพย์เพียงเล็กน้อยก็ขอให้ได้ทำตามวิสัยของคนใจบาปหยาบช้า ออกจากผลสมาบัติแล้ว นางแต้มจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้กำนันเขียว สามีผู้ล่วงลับ นางรู้สึกแช่มชื่นใจยังบอกไม่ถูก กิเลสตัณหาที่ร้อยรัดจิตใจมาหลายภพหลายชาติถูกทำลายไป1 ใน 4 ส่วน อีก3 ส่วนที่เหลือตั้งใจว่า จะเพียรพยายามกำจัดมันให้ออกไปให้หมดสิ้น ถึงอย่างไรก็จะเวียนว่ายตายเกิดในสงสารสาครนี้อีกไม่นานเกิน7 ชาติ วันพระถัดมาแม่ชีวัยกลางคนพร้อมด้วยเพื่อนชีอีก3 คนได้เดินทางมาวัดป่ามะม่วง ครั้นพากันมากราบเจ้าอาวาสแล้ว คนที่เป็นหัวหน้าก็แนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อเจียนจ้ะ มาจากวัดบ้านใต้ ฉันกับเพื่อนชีอีก3 คนจะมาขออาศัยอยู่วัดป่ามะม่วงจ้ะ เห็นว่าวัดนี้เป็นสำนักวิปัสสนา ฉันอยากจะมาปฏิบัติ แล้วก็อยากจะมาช่วยดูแลเรื่องข้าวปลาอาหาร ที่วัดบ้านใต้เขาไม่มีการปฏิบัติกันหรือ พระเจริญถาม ไม่มีจ้ะ ที่วัดมีพระจำพรรษาอยู่25 รูป ชี10 รูป แต่ไม่มีการสอนวิปัสสนา แม่ชีเจียนตอบ แล้วทำอะไรกันบ้างล่ะถ้าไม่ปฏิบัติแล้วทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรจ้ะนั่งนั่งนอนนอนไปวันๆฉันก็เลยเบื่อ อยากจะทำประโยชน์บ้าง ทั้งประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน ก็เลยคิดอยากจะมาอยู่วัดนี้จ้ะ แต่ที่นี่ไม่มีสำนักชีนะเซ แม่ชีก้อนทองอยู่รูปเดียวอาตมาให้อยู่บนศาลาหลังนี้ ถ้าโยมเห็นว่าพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน วันหน้าวันหลังค่อยขยับขยาย อยู่ได้ไหมล่ะ ได้จ้ะโบราณว่าคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ฉันว่าคับที่ยังดีกว่าคับใจจ้ะ เพื่อนชีคนหนึ่งตอบ อยู่ที่นี่มันคับอกคับใจอย่างไรหรือท่านถาม ชีรูปนั้นตั้งท่าจะเล่า แต่ถูกแม่ชีเจียนขยิบตาเข้าใส่จึงต้องนิ่ง ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ อยู่กับคนหมู่มากก็ต้องมีเรื่องคับอกคับใจบ้างเป็นธรรมดา เพราะว่าต่างจิตต่างใจกัน ขนาดตัวเราใจเราบางครั้งก็ยังขัดแย้งในตัวเอง เป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ ฉันต้องกราบขอบพระคุณท่านสมภารที่เมตตา พวกฉันขอลาจะไปขนสัมภาระก่อน จะขอเข้ามาอยู่วันนี้เลย และสมภารวัดนั้นท่านว่าอย่างไรล่ะ บอกลาท่านหรือยัง ยังเลยจ้ะ ฉันคิดว่าจะกราบเรียนท่านต่อเมื่อได้อยู่ที่ใหม่แล้ว ประเดี๋ยวจะไปกราบเรียนท่านให้ทราบ แล้วก็จะลาท่านด้วย พวกอีฉันขอตัวก่อนละจ้ะ ต้องไปเก็บข้าวของอีก มากไหมล่ะ ข้าวของที่ว่าน่ะ ต้องใช้เกวียนกี่เล่มจึงจะบรรทุกหมด พระเจริญเย้า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ จ้างเขาพายเรือมาส่งบรรทุกข้าวของลำหนึ่งบรรทุกคนลำหนึ่งไม่ต้องใช้เกวียนจ้ะ แม่ชีตอบ ชีสี่รูปลุกออกไปแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับโยมว่า ดีเหมือนกัน จะได้มีคนมาช่วยดูแลวัด ต่อไปถ้ามีคนมาเข้ากรรมฐานมากๆจะต้องมีโรงครัว จะได้มีแม่ชีกลุ่มนี้ไว้ช่วยงาน ลำพังแม่ชีก้อนทองนั้นทำไม่ค่อยได้หรอก เพราะอายุ90แล้ว ให้แกสวดมนต์กับเทวดาไปก็แล้วกัน สมภารพูดยิ้มยิ้ม